ทำความสะอาด วันละนิดจิตแจ่มใส นี่ตานิ่มได้มาทำกิจของตนเล็กๆ น้อยๆ เท่าที่จะทำได้ บางครั้งก็นึกอิจฉา ความรู้ไม่มีแต่การปล่อยวางชั้นเยี่ยมเลยแหละ ปล่อยวางจากสิ่งมัวหมองทั้งหลายแหล่ บางคนรู้มากมาย เครียดปล่อยวางไม่ได้เนาะ ก็มากมีเด้อโยม ดังนั้นสิ่งที่เราคิดมันอาจจะไม่ถูกต้องเสมอไป คิดว่าเห็นคนดังคนเด่น คนมั่งคั่งมั่งมี ดีกว่าคนจน อาจจะไม่ใช่ก็ได้เด้อโลกปัจจุบัน <coughs> ดังนั้นสิ่งสำคัญถ้าปล่อยวางเป็น คนปล่อยวางเป็นต่างหากคือบุคคลที่ควรอิจฉา สมัยพระครูปลัดบวชใหม่ๆ นั่งอิจฉาคนดัง นั่งอิจฉาคนพูดเก่ง สร้างวาทกรรมเก่งสุดยอดของโคตรสุดยอดของมนุษย์นะ แต่เมื่อได้ศึกษาหลักความจริงของธรรมชาติแล้ว อิจฉาคนที่เขาปล่อยวางได้ อะไรควรผ่านก็ผ่านไป อะไรควรยึดก็ควรยึดต่างหาก <coughs> นี่คือบุคคลที่ควรอิจฉา แต่ปัจจุบันแข่งขันกันเรื่องวาทกรรม เรื่องโวหาร เนี่ย พระพุทธเจ้าพระองค์ก็มีพุทธกิจเช่นเดียวกัน พุทธจริยา พุทธะแปลว่าพระพุทธเจ้า อรรถะประโยชน์ จริยาคือการประพฤติของพระองค์นะ ในฐานะเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พระองค์ก็มีพุทธกิจเลือกเวลา เช่นเวลาเช้า นุ่งสบงทรงจีวร ออกรับบิณฑบาตโปรดสัตว์ทั้งหลาย ใช่ไหม เวลาบ่าย เวลาเย็นนะ ก็เทศนาธรรม สั่งสอนพุทธวินัย เวลาค่ำก็ให้โอวาทแก่พระภิกษุทั้งหลาย เวลาเที่ยงคืนก็ตอบปัญหาเทวดา ใกล้สว่างก็ใช้ญาณของพระองค์ ตรวจตราดูสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกา ใครสมควรไปแสดงธรรมโปรดนะ พระองค์เป็นผู้จัดสรรเวลา อันนี้อะไรดอก คนปัจจุบัน สอนคนตลอด 24 ชั่วโมงมันก็บ้า เลอะเทอะ หาว่าเจ้าของเก่ง อันที่จริงฟุ้งซ่านนะพวกนี้ แต่เมื่อโลกยุคนี้โลกสกปรกโสมม เมื่อนิยมคนฟุ้งซ่าน ยกย่องเชิดชูก็ปล่อยไป เราไปสะกิดไม่ได้นะ ผิดทันทีเลยเนาะ ดังนั้นการปล่อยวางได้คือหัวใจสำคัญของการเป็นชาวพุทธนะ เลือกเวลาเอา ทุกคนจะต้องทำนะ ต้องดำเนินชีวิต แต่เลือกเดินเอา ไม่ใช่พร่ำเพรื่อเหมือนอย่างปัจจุบัน 6 ทุ่มมันก็สอน ตี 1 มันก็สอน ตี 2 มันก็สอน นอนไม่หลับมันก็สอน ฟุ้งซ่านมันก็สอนเลย หาความสงบไม่เจอ แบบนี้มันก็แย่ โอ้ ใครพูดดี ดึงใน Google มาดู มาศึกษาตำรา ก็สอนอยู่งั้นแหละ คิดตอนไหนก็สอนตอนนั้น มันก็แย่ เราต้องจัดระเบียบตนเองให้เป็นด้วย นอกจากเรียนรู้แล้ว สิ่งสำคัญจัดระเบียบจัดเวลา เหมือนดังองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์แบ่งเวลาเป็นนะ <coughs> เมื่อแบ่งเวลาเป็นมันก็น่ารัก ไม่น่าเกลียดเหมือนผู้รู้ปัจจุบัน วิ่ง วิ่งก็ยังสอนคน เนาะ สนิมเนาะ อยู่ทุกข์ก็สอนคน สุขก็สอนคนก็แย่ตัว เย็นก็สอน ร้อนก็สอน มันก็แย่ตัว คนนี้ตาม นี่คือความจริง ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วไปโลดเนาะ นิ่ม ไหนดูหน้าดิ วันนี้ไปเยี่ยมแฟนหรือยัง เออ อย่างนี้
ไม่ได้ไป
เดอะสแกนเหรอ เดอะสแกนนะ เอา
เดอะสแกนแล้วพบเดอะซันชาย
มองหน้าดิ
เดอะสกายล้อมรอบเป็นขอบขัน I love you ออนโนมาหลายวัน ให้แจ่มจันทร์เผยวินโดว์โผล่ออกมา
ทำไมเก่งแท้ เผยวินโดว์ วินโดว์คือหน้าต่างเนาะ เนี่ยทำไมเก่งแท้ตานิ่ม เนี่ยงง อาตมางงเหมือนไก่ตาแตกเลย อีก เอาอีก เอาอีก พอแล้ว หมดแล้วมั้ง
โอ้ย
เอ๊ะ สุดยอดเลย บางครั้งมันต้องปล่อยวางเป็นบ้างเถอะ อยากจะขอร้อง ใครที่แสวงหาผลประโยชน์ผลกำไร มีเวลาว่างโดยที่ไม่ต้องการอะไรสัก 10 นาทีก็ยังดี ไม่ใช่จิตใจจดจ่ออยู่ที่ความอยาก อยากทุกวินาทีมันก็แย่เนาะ ผลสุดท้ายมันไม่เหลืออะไรเลย นี่คือปัญหา ชีวิตของคนไม่รู้จักพอ เขารอแค่ความพังเฉยๆ เป็นเรื่องจริงนะโยม เราต้องพอเมื่อถึงเวลาพอเยอะแล้วแหละ เงินก็ใช้ไม่หมดชาตินี้ อย่าว่าแต่ชาติ <coughs> อย่าว่าแต่ชาตินี้เลย 10 ชาติก็ใช้ไม่หมดนะ เอาละ สาธุ สาธุ แค่นี้แหละ พูดมากก็เปลืองน้ำลายเนาะ ตรงนี้เนาะ แต่ถ้าของดีไม่จำเป็นต้องมากหรอก สังเกตดูไหม ของอะไรก็แล้ว ถ้าดีไม่จำเป็นต้องมาก ถ้ามากเกินมันน้ำท่วมทุ่ง ผักบุ้งโหลงเหลงตัว